สวัสดีครับ วันนี้เรามาเริ่มข่าวของทีมเชลซีกันเลยนะครับผม ปูสิงห์แพนล่าโอนาน่าเฝ้าเสาคาดค่าตัว สี่สิบ ล้านยูโร โดยสื่อ Gazzetta dello Sport นะครับ สื่อประเทศอิตาลีนะครับ ได้รายงานว่าทีมอย่างเชลซีเนี่ย ได้วางแผนคว้าตัวอันเดโอนาน่านะครับ ในด่านประตูของทีมอินเตอร์มิลานนะครับ ด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านยูโรนะครับ โดยมือกาวชาวแคเมรูนเนี่ยย้ายจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเนี่ยมาอยู่กับอินเตอร์มิลานนะครับ เพื่อสืบทอดตำแหน่งมือหนึ่งต่อจากอัสเมียร์ฮันดาโนวิชนะครับ เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยจอมหนึบวัย ยี่สิบหก ปีเนี่ยกลายเป็นมือหนึ่งของงูใหญ่ได้อย่างรวดเร็วนะครับ หลังเขาเนี่ยเฝ้าเสาไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบเก้า นัดนะครับ และเก็บ clean sheet ได้ถึง สิบสี่ ครั้งนะครับ แม้โอนาน่าเนี่ยจะมีสัญญายาวกับอินเตอร์มิลานจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ แต่ปัญหาทางเรื่องการเงินเนี่ยที่สโมสรต้องเผชิญอยู่เนี่ยอาจจะทำให้พวกเขาเนี่ยต้องยอมขายนักเตะบางรายออกไปนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยสื่อจากประเทศอิตาลีเนี่ยได้รายงานว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยคงปฏิเสธไม่ลงนะครับ หากได้รับข้อเสนอ สี่สิบ ล้านยูโร ขณะที่เชลซีเนี่ยมองโอนาน่าเนี่ยเป็นเป้าหมายหลักสำหรับการเสริมทัพในฤดูกาลหน้านะครับ เป็นตำแหน่งที่ผู้รักษาประตูที่เขาต้องการนะครับผม โดยรายงานเนี่ยระบุว่าหัวหน้าแมวมองของเชลซีเนี่ยได้เข้าชมฟอร์มของโอนาน่าในเกมแชมเปี้ยนลีกที่อินเตอร์มิลานเจอกับ เอฟ ซี ปอร์โตนะครับ ขณะที่ดิเอโก้คอสตาเนี่ยก็ถือเป็นอีกชื่อใน list ของพวกเขานะครับ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยอินเตอร์เนี่ยยังไม่ได้รับข้อเสนอที่จริงจังในตอนนี้นะครับ โดยคาดกันว่าทุกอย่างเนี่ยจะเริ่มต้นในช่วงซัมเมอร์นะครับ และโอนาน่าเนี่ยอาจจะได้ค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นนะครับ หากเขาย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ จากที่รับอยู่ปัจจุบันปีละ สาม ล้านยูโรนะครับผม เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลรอบวันที่ผ่านมานะครับ รบกวนเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจฟุตบอล News ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ